ด็กๆ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ เฉลยแนวข้อสอบนะคะ ของโรงเรียนที่แห่งหนึ่งนะคะเขาจะเป็น pre-test ทีนี้ล็อตแรกก็คือ 1-50 ข้อแรกจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ อันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดูข้อที่ 1 เลยลูก ข้อที่ 51 นะคะ เขาบอกว่า Hello, how are you doing? เอ้ย how are you today? คุณสบายดีไหมวันนี้ใช่ไหม Pretty well, thanks. สบายดีขอบคุณ อันนี้ก็ I'm fine แสดงว่าเขาถามกลับว่าคุณล่ะสบายดีไหม เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 2 ลูก How about you แปลว่าแล้วคุณล่ะ ต่อไปนะคะ When will I meet you at the zoo? When แปลว่าเมื่อไหร่เนี่ยเห็นอันนี้ตอบเป็นชั่วโมงเป็นเวลาเลยลูก ตอบข้อที่ 4 ได้เลยนะครับ At 10:30 เป็นการตอบเวลาแบบ 10โมงครึ่งอะนะคะ เป็นตอบแบบภาษาพูด ถ้าภาษาทางการต้องบอกว่า is half past ten นะคะถ้าภาษาพูดภาษาธรรมดาก็เอาชั่วโมงไว้หน้า เอานาทีไว้หลังนะ ต่อไป teacher บอก Did you have breakfast? No, I didn't. แล้วก็ไม่รู้พูดอะไร You may have a stomach ache. Try to eat it. คุณแบบ คือคุณกินมื้อเช้าหรือยัง อันนี้บอกยังนะฮะ คุณครูก็เลยบอกว่า You may have a stomach ache คุณอาจจะปวดท้องได้นะ ถ้าไม่กินอ่ะต้องพยายามกินหน่อยเพราะฉะนั้นครูน่าจะถามว่าเอาทำไมไม่กินล่ะ ตอบข้อหนึ่งเลยลูก Why not? Why not แปลว่าทำไมถึงไม่นะ ต่อไปนะคะ แมรี่ก็บอกว่า Can you have lunch with me tomorrow? พรุ่งนี้นะคะ กินมื้อเที่ยงกับฉันได้ไหมนะถาม can ตอบ can เลยลูก ตอบข้อที่ 3 ได้เลย What is your teacher like? ถามแบบนี้แสดงถึงการตอบเป็นลักษณะนะคะ นิสัยนะ ทีนี้มาดูสมมติว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ What is your teacher like? Teacher แปลว่าคุณครู No, very bad. ถามแบบนี้ถามด้วย what ตอบ no มาตอบ yes ไม่ได้ 1 กับ 3 ทิ้งไปก่อน เหลือ 2 กับ 4 ข้อ 2 ถูกที่สุดเพราะว่า teacher แปลว่าคุณครูต้องใช้ she ใช้ I am ไม่ได้นะงั้นตอบข้อ 2 นะครับ ต่อไป 56 นะลูก Good afternoon, can I help you? แล้วก็ไม่รู้พูดว่าอะไร Yes, how many do you want? คุณจะเอาเท่าไหร่ก็น่าจะถามว่ามีนู่นมีนี่ไหม ตอบข้อที่ 4 ลูก Yes, do you have some bananas? อันนี้ไม่ค่อยชัดนะ โดนน้ำซะแล้ว Do you want a glass of water? ถามดูเวลาตอบตอบเป็น yes เป็น no นะคะ ตอบข้อ 1 ลูก yes please นะครับ Excuse me ใช้กรณีที่เราต้องการรบกวนบางสิ่งบางอย่าง ขอบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ใช้ในกรณีที่เราไปละเมิดเขาไม่ได้ไปเหยียบเท้าไปต่อยเขาไปนู่นนี่นั่นไม่ได้ อันอย่างนั้นต้องใช้ I'm sorry นะ I cannot find the bank หาธนาคารไม่เจอ Do you know where it is? คุณรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน คุณจอห์นบอก just turn right At the corner เลี้ยวขวาที่หัวมุมนั้นนะแล้วก็จะเห็นเพราะฉะนั้นจอห์นรู้ รู้ก็น่าจะตอบเป็นรู้ใช่ไหม no อะตอบไม่ได้นะสองอันนี้ตอบไม่ได้ เหลือข้อ 1 กับข้อ 4 Yes thank thank ทำไมลูกเขาถามทางเรา เขาต้อง thank เรา เพราะฉะนั้นข้อ 1 ไม่ได้ตอบข้อ 4 ได้เลยนะ ต่อไป I love drawing คำว่า drawing แปลว่าการวาดรูปนะคะไม่ได้แปลว่ากำลังวาดเนื่องจากมันมีคำว่า love เป็น verb อยู่แล้วนะ ตรงนี้นะลูกเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะนิสัย เพราะว่าคำว่า love แปลว่ารักเนาะเป็นความรู้สึกเป็น feeling เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น simple tense เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น simple tense ดูข้อ 1 What do you want to do in your free times? คุณชอบทำอะไรเวลาว่าง ข้อ 2 What do you want to be? คุณอยากเป็นอะไรไม่ใช่นะ ฉันเลือกการ drawing นี้ไม่ได้นะ When เมื่อไหร่ก็ไม่ได้ Do you ก็ไม่ได้ ตรงนี้ต้องตอบเป็น yes หรือเป็น no เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นข้อที่ 60อ่ะดูข้อที่ 60 นะคะ เขาบอกว่า Good morning, sir แล้วก็ตู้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 แล้วก็อธิบายชื่อฉันอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คือการแนะนำตัวลูก การแนะนำตัวภาษาอังกฤษก็คือ introduce เพราะฉะนั้นข้อที่ 60 ตอบข้อ 2 นะคะ ต่อไป 61 Hi, how are you doing? นะคะ แล้วก็ I have a headache ฉันปวดหัว อันนี้ไม่ได้ถามว่าถาม ing ตอบ ing แล้วนะ How are you doing นี่คือคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณกำลังเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ตอบเป็นเหมือนเราตอบคุณเวลาเขาถามว่า how do you do, how are you อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบแบบนั้น แต่ข้อนี้มันไม่สบายลูกต้องตอบข้อที่ 4 not very well นะคะ ต่อไปคุณจรบอกว่า I'm sorry, I would like to go to the toilet. ขออนุญาตไปห้องน้ำโอเคเลยลูก Is in my office นะคะเพราะเขาอนุญาตอะลูกสังเกตว่ามันเขาบอกทางให้ใช่ไหม เขาอนุญาตก็ต้องโอเคนะคะ Which pair has three syllables? อันนี้คือพยางค์สามพยางค์คือ basketball กับ windsurfing ข้อ 3 นะ Which word has the same sound with cough? Cough แปลว่าไอ เพราะฉะนั้นสระ off ตอบข้อ 1 เลยลูกนะครับ 63 Which pair of word has the same vowel sounds? เสียงสระเหมือนกันตอบข้อที่ 2 read street เสียงสระ e นะ It is ตุ๊ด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  to drive a motorcycle fast when it is raining. ตอนฝนตกมันจะเป็นยังไงถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์เร็ว ตอบข้อที่ 4 ลูก dangerous ข้อ 1 famous มีชื่อเสียง ข้อ 2 heavy หนัก ข้อที่ 3 expensive แพงนะไม่ได้ ตอบข้อ 4 61 Kate บอก Kate went out of his house ไม่ใช่ Kate Katie Katie went out of his house. He ทำไม Katie กลายเป็น he ซะละ He began to run, but he got wet.
นะเขาออกจากบ้านแล้วก็เริ่มวิ่ง แต่ก็ยังเปียกอยู่ดี เพราะฉะนั้นฝนก็คือตกอยู่ตอบข้อหนึ่งได้เลย You can learn about experimental plants and animals. คุณเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ ผ่านทางวิชาอะไรนั่นเอง ตอบข้อที่ 2 ลูก biology นะครับ ต่อไป keep your ตูตูตู in case you need to return the items. Item คือสินค้า return แปลว่าเอากลับไป ก็คือเอากลับไปคืนนั่นเอง Case คือกรณีที่เราจะต้องเอาสินค้าไปคืนเขาเนี่ย เราจะต้องมีอะไรนั่นเอง ข้อหนึ่งเลยลูก receipt receipt แปลว่าใบเสร็จนะ receipt เราไม่ออกเสียงreceipt นะ ไม่ใช่นะ มันอ่านว่า receipt ข้อ 2 บิล bill ใบเรียกเก็บเงินนะลูกนะครับ แล้วข้อ 3 deposit อ่ะต่อข้อ 70อ่ะข้อ 70 People like to buy ตุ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  while traveling in the foreign country. ผู้คนชอบซื้ออะไรขณะที่น้องเห็นไหมลูกหลัง while จะต้องตามด้วย ing เห็นไหมขณะที่เขาอะกำลังไปเมืองนอกก็ต้องซื้อของที่ระลึกถูกไหมของที่ระลึกก็คือข้อที่ 4 ลูก souvenir นะคะ ของที่ระลึกเนาะ71 is very easy คำว่า easy easy แปลว่าง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นมันตรงกับคำว่า simple แปลว่าพื้นฐาน ต่อไป Why do you like Paul? Why do you like Paul? ทำไมคุณถึงชอบ Paul เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าชอบนี่แสดงว่ามีความเป็นบวกเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นลูกต้องหาความรู้สึกที่เป็นบวก มี terrible แปลว่าวุ่นวายนะครับ moody moody แปลว่าโอ้โหอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงอารมณ์เสียง่าย generous ก็คือใจดีเว้นต่อวันนี้เลย ข้อที่ 4 unfriendly นี่แปลว่าไม่เป็นมิตรนะ มันไม่ได้นะ ต่อไปลูกข้อ 73 It part of the body which is in front of the neck below the chin is called it parts of body เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ที่ซึ่งมันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงข้างหน้าคอ below the chin ข้างใต้คางมันคืออะไร มันคือ Adam's apple ลูกกระเดือกนะคะต่อข้อที่ 4 นะ ต่อไป What size do you wear, madam? Medium size, please. Medium size ก็คือไซส์ M อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนลูก ที่ร้านขายเสื้อผ้านะคะไซส์ M L XL เนี่ยตอบข้อที่ 1 เลยลูก at the closest shop ต่อไป Momo is my dog which gave birth to three three อะไรลูก หมาออกลูกมาลูกของหมากลายเป็น puppies ตอบข้อ 3 นะคะ If you want to healthy ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี you should get a sleep, eat ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด and ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด every day มาดูที่เราต้องทำอะไรทุกวัน ดู eat fruit and do exercise อันนี้ถูกนะ ต่อไปเรามาดูข้อของ eat candy ไม่ใช่ได้อยู่แล้วเนอะได้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากสุขภาพแข็งแรงกินแต่ลูกอมไม่ได้ กินแต่ขนมเค้กไม่ได้ Ice cream ไม่ได้เวียนตอบข้อ 1 อยู่แล้วนะครับ ต่อไป Ann and Paul's Ann and Paul's were เฮ้ย เว้น ขอโทษค่ะ มองลูกตาไม่ชัด Anna and Paula ด้วยนะ คุณครูอ่านผิดขอประทานโทษที Anna and Paula went to the hospital. Which is the correct pronouns? Pronoun คือคำสรรพนาม ที่จะใส่สำหรับอันเนี้ยคืออะไรนะ ก็สองคนเนี้ยแอนนากับโพล่าไม่มีเราอยู่ด้วยเว้นใช้ they นะลูก ถ้าสมมติมีเราอยู่ด้วยนะก็จะใช้ we แทนนะ ข้อ 78 ตูด อะไรเนี่ย Car is black. Is Peter's car. Peter's ใช้ apostrophe เนี้ยแสดงว่าแสดงความเป็นเจ้าของของ Peter ก็คือใช้ whose นะคะ whose แปลว่าของใคร 79 I เฮ้ย ไม่ใช่ These shoes ขอโทษค่ะ These shirts shirt เติม s แล้วตูด expensive shirt เติม s แสดงว่า shirt หลายตัวใช้ are เลยลูก คุณครูจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าอ่านโจทย์มันค่อนข้างบอบบางมากนะ ต่อไปอ่ะ80 80 นะครับ 80 นะคะ Linda is older than Emma. ลินดาแก่กว่าเอมมาเพราะฉะนั้นเอมมาลินดา ลินดาอายุเยอะกว่าเอมมาแล้วนะ But younger than Nancy แต่ก็ยังแก่ ไม่ใช่สิ younger ก็คือยังหนุ่มสาวกว่า Nancy ก็คือยังอายุน้อยกว่า Nancy เพราะฉะนั้น which sentence is correct? ข้อใดถูก Nancy is the oldest and Nancy ที่หนึ่งแล้วลูกลินดาที่สองแล้วก็เอมมาที่สามเพราะฉะนั้นอันนี้ประโยคนี้ถูกต้องเลย Which sentence is wrong? ข้อหนึ่ง wrong แปลว่าผิดนะคะ Nancy is older than Emma. Nancy แก่กว่า Emma ถูกนะคะ Emma is the youngest อันนี้ก็ถูกนะคะ Emma ต่ำสุดนี่เห็นไหมลูก Emma อายุน้อยสุด Emma is the oldest. Emma แก่สุด อันนี้แหละผิดนะ ต่อไปลูก while ครูบอกแล้วว่าหลัง while ให้ตามด้วยverb ing เพราะฉะนั้นลูกหา verb ing ให้เจอ มีข้อ 1 กับข้อ 4 แต่ข้อนี้หนูต้องใช้ข้อที่ 4 เนื่องจากว่า I ต้องตามหลังด้วย was นะคะ you we they ใช้ were I กับพหูพจน์อื่นให้ใช้ was ต่อไป 83 the earth earth แปลว่าโลก around the sun โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ต้องเป็น simple tense ถ้าเป็น simple tense ให้ดูประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb เติม s ตอบข้อ 2 ทันที ต่อไป My friend lives ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดในประเทศอะลูก ใช้ in นะคะ I live in Thailand เห็นไหมลูกเวลานางสาวไทยเขาพูดนะ ต่อไป in เดือน on วันนี่ไงลูก เพราะฉะนั้นใช้ in ทั้งคู่ in เดือน on วัน แล้วคุณครูตอบอะไรเอาตอบข้อ 2 ขอโทษ ตอบข้อ 3 นะลูก My friend lives in Australia. He will come to Thailand in March. In เดือน on วันนะลูกจำไว้เลยอันนี้ใช้อยู่แล้วนะ ต่อไปนะคะ When ตุ๊ตุ๊ตุ๊ she ตุ๊ตุ๊ตุ๊ to Phuket แล้วเขามีตัวนี้ลูก ตัวนี้นะครับ last week เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แสดงว่าไปมาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นไปมาแล้วใช้ได้ 2 อันลูก ไม่ 1 ก็ 2 แต่ถ้ามี do does did เราต้องใช้ verb ช่อง 1 เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 ต่อไปนะลูก ข้อนี้ Does this cost แล้วก็บอกราคา ก็น่าจะถามราคา ถามราคาตอบข้อ 4 ได้เลย how much นะคะ The student the student เติม s นะ เพราะฉะนั้นตัวที่ใช้ไม่ได้คือข้อ 1 ข้อ 3 เหลือข้อ 2 กับข้อ 4 ลูก ทีนี้ตรงข้างหลังมันเป็น yet คุณครูบอกแล้ว since for already yet เป็น present perfect ให้ใช้ have has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 พอเรารู้แล้วนะคะ เราดูประธานทันที อันนี้ประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้นประธานพหูพจน์หนูต้องใช้ have ตามด้วย verb ช่อง 3 ลูก have ตามด้วย verb ช่อง 3 ตอบข้อที่ 2 ทำไมถึงใช้ not เพราะว่า yet ใช้กับประโยคที่เป็นperfect ที่มันเป็นปฏิเสธเท่านั้นนะลูก